สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ผมดำรินิยกุลนะครับและขอต้อนรับท่านผู้ชมที่อยู่
ครับ
177 ประเทศทั่วโลกนะครับที่ติดตามชม
ครับผม
TGN
ครับ
มาตลอดเลย
ครับ
เป็นแฟนอย่างเหนียวแน่นด้วยครับมากมายเลย
ครับผมใช่ครับ
นะครับ วันนี้สาระแรกนะครับ ขอเริ่มที่ประเทศมาเลเซียนะครับนายพงศักดิ์เทพเรืองชัยนะครับกงสุลเป็นตัวแทนกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูนะครับ ไปร่วมพิธีแห่ผ้าพระกฐินนะครับ และถวายผ้าพระกฐินที่วัดพิกุลใหญ่อำเภอตุมปัดนะครับ รัฐกลันตันนะครับ โดยมีพระครูวินัยธรรมนัส ทิตมโนนะครับ เจ้าวาดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีชาวไทย พร้อมทั้งชาวมาเลเซียเชื้อสายไทยและจีนนะครับ ไปร่วมทอดกฐินกัน และร่วมกิจกรรมต่างๆจำนวนมากเลยนะครับ
ครับสาระที่2นะครับไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับวันนี้คุณสมจิตเขาอ้นและคุณเกศกนกรัตนกุลทีมงานสยามทาวน์ US นะครับพาไปชมการแสดงละครการกุศลนะครับตำนานเมืองสุโขทัยเรื่องนางเสืองนะครับ ของศูนย์วัฒนธรรมไทยนครซานฟรานซิสโกวัดมงคลรัตนารามนะครับเมืองเบิร์กเลย์มลรัฐแคลิฟอร์เนียครับโดยมีคณะนาฏยาภรณ์มาร่วมแสดงด้วยขอเชิญไปชมกันครับ
ให้ห่างไกล ในขุนบางกลางเข้าเจ้าของเมือง รักนางเสืองดังแก้วตาสุดหาไหน
แล้วนี่แห่ริ้วเป็นคิวไป ทำอะไรกันหวา
หอมจริงหอ บุพภา
แทบปี้ก่อน
สุโขทัยธานีศรีเมืองบน เยี่ยมบนเราค้านลองค้านฟัง
อ่านผู้ยาง
ครับคุณอ้นถือว่าเป็นการแสดงที่ตื่นตาตื่นใจมาก
ครับ ใช่เลยครับ
ครับพรุ่งนี้ก็จะมีผู้ที่รับผิดชอบในการแสดงก็จะมาเผยความรู้สึกให้ทราบพรุ่งนี้นะครับ
ครับ ครับ
สำหรับช่วงต่อไปพบกับสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุพจน์วรมาลีนะครับยังสนทนาต่อเนื่องกับท่านผู้จัดการสนามบินการบินไทยประจำนครซูริกครับคุณณัฐษาอินทวงศ์ครับสวัสดีครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเราสนทนาทิ้งไว้เมื่อเทปที่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำงานสนามบินนะครับผ่านมาหลายสนามบินแล้วนะครับทั้งในสถานีฝึกหัดและมาประจำที่ซูริกส่วนใหญ่ผู้โดยสารซูริกที่มาขึ้นเครื่องการบินไทยนี่เป็นคนสวิสหรือว่าเป็นคนชาติไหนฮะมาต่อเครื่องหรือยังไงฮะ
มีทั้งสองทั้งสวิสทั้งคนไทย
ครับ
บังเอิญว่าที่เนี่ยนะคะ คนไทยอยู่ที่ประเทศสวิสเยอะมากนะคะก็คนไทยก็ยังนิยมใช้บริการของการบินไทย
สวิส ครับ ครับ
นะคะก็เลยอยากจะขอเน้นอีกนิดนึงว่า คนไทยบางครั้งจะตัดพ้อหรือน้อยใจการบินไทยนะคะว่าแหมให้บริการแต่คนต่างชาติแต่ขอยืนยันตรงนี้นะคะว่าการบินไทยเนี่ยค่ะยินดีให้บริการกับคนไทย
ครับ ครับ ครับ
นะคะถ้ามีอะไรที่ข้องใจหรือว่าอยากให้เราเสริมบริการตรงไหนนะคะบกพร่องตรงไหนติดต่อเราได้เลยนะคะเรายืนยันว่าสายการบินแห่งชาตินี้ยังยินดีต้อนรับคนไทยอยู่เสมอนะคะถ้ามีปัญหาอะไรขอเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ
ครับ ครับผม ครับ ครับ พนักงานครับที่ประจำที่สนามบินก็เป็นคนไทยด้วยไหมครับ
เป็นคนไทยค่ะมีคนไทย 2คนนะคะแล้วก็คน
อืม ครับ
local คนสวิส1คน
อืมครับเพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับในการเดินทางนะครับแน่นอนมันต้องมีกฎระเบียบข้อบังคับของสายการบินใช่ไหมครับแต่ว่าอะไรที่ทางการบินไทยที่ทำให้ได้ก็ยินดีที่ดูแล
นะคะ ค่ะ ค่ะใช่ ยินดีเลยค่ะนี่ขอยืนยันนะคะว่าการบินไทยนะคะยินดีค่ะต้อนรับคนไทยมีปัญหาอะไรนะคะเข้ามาพูดคุยกันนะคะเรายินดีให้ความช่วยเหลือทุกท่านเลยค่ะ
นะครับ ครับ ครับฝากฝังนิดนึงครับสำหรับการบินไทยคนไทยที่อยู่ในสวิสหรือว่าประเทศใกล้เคียงที่ต้องมาต่อที่สวิสนะครับ เราเที่ยวบินมีกี่โมงแล้วก็ใช้วันไหนบ้างเวลาเดินทางครับฝากได้เลยครับ
ได้ ค่ะของการบินไทยที่นครซูริกนะคะมีทุกวันค่ะ Daily Flight นะคะก็จะมาถึงจากกรุงเทพมาซูริกก็จะมาถึงประมาณ7โมงเช้านะคะแล้วก็ออกจากซูริกกับกรุงเทพประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะทุกวันนะคะเรายินดีให้บริการค่ะนะคะมีอะไรก็ขอเชิญนะคะยินดีค่ะ
เอาละครับ ครับนี่ก็คือนะครับเป็นตัวแทนนะครับเรียกว่าจากบริษัทการบินไทยนะครับมายืนยันเองเลยนะครับดูแลคนไทยนะครับอย่างเต็มที่แน่นอนเพราะฉะนั้นคนไทยด้วยกันนะครับเราก็ถึงแม้ว่าการบินไทยราคาก็อาจจะใกล้เคียงกันกับสายการบินอื่นแต่ถ้าเลือกได้ก็มาบริการเลือกบริการของการบินไทยสายบินแห่งชาติของเราเองนะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญครับท่านผู้จัดการสนามบินการบินไทยประจำนครซูริกครับคุณณัฐษาอินทวงศ์ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
สำหรับน้องๆที่ไม่กล้าปฏิเสธเพื่อน บางครั้งแม้เพื่อนจะขอให้ทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามก็ตาม เพราะกลัวจะเสียเพื่อน พระอาจารย์ก็ขอตอบว่า ถ้าน้องๆรักเพื่อน น้องๆต้องกล้าพูดความจริงกับเพื่อน เพราะอะไร เพราะว่าบางครั้งถ้าเพื่อนขอให้เราทำอะไรที่ไม่ดีไม่งาม แล้วเราทำตามนั้น จริงอยู่น้องๆอาจจะได้ใจเพื่อน แต่น้องๆจะเสียคน ฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องตามใจเพื่อนไปเสียทุกเรื่อง เราต้องหยัดยืนว่า ถ้าเพื่อนขอให้ทำอะไรสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เรายินดีทำ แต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราต้องหยัดยืนว่าไม่ทำ เพราะอะไรทำไปแล้วได้ใจเพื่อน แต่ตัวเองเสียผู้เสียคน ถ้าได้ใจเพื่อนแล้วจึงเดือดร้อนทำไปก็ไม่คุ้ม ฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปเพื่อนมาขอให้ทำอะไร ถ้าเป็นเรื่องดีๆทำได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องไม่ดีต้องหยัดยืนว่าขอไม่ทำ
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมก็ยังอยู่กับคุณอุศนาพีรานนท์นะครับอัครราชทูตที่ปรึกษาประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะครับสวัสดีอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็ทิ้งท้ายไว้ครั้งที่แล้วก็พูดถึงเรื่อง ปัญหาแรงงาน
ค่ะ
นะฮะ เฉพาะปัญหาแรงงานไทยนะครับ แล้วก็ปัญหาคนไทยครั้งที่แล้วก็ทิ้งท้ายเหมือนกันว่าในส่วนของเรื่องอยู่แล้วทะเลาะเบาะแว้งกัน
ค่ะ ค่ะ
คือมันคิดว่ามันเป็นเรื่อง ปกตินะฮะสำหรับคนไทยอยู่ประเทศไหนก็รู้สึก ก็จะทะเลาะกันเป็นเรื่องหลัก นะในส่วนของเกาหลีนี่หนักหนาขนาดไหน
ก็มีปัญหาเป็นระยะระยะนะคะ
ครับ
คือต้องเรียนว่าโดย โดยปกติเนี่ยเวลาเราไปพบกับนายจ้างพบกับแรงงานในพื้นที่ต่างๆสิ่งที่มักจะได้รับฟังอยู่เรื่อยๆก็คือนายจ้างจะชมว่าคนงานไทยฝีมือดี
ครับ
ขยันนะคะแล้วก็ ไม่ค่อยมีปากเสียง
ครับ
อาจจะเพราะสื่อสารด้วยภาษาไม่ได้ก็เลย ไม่ค่อยมีปัญหากับนายจ้าง
ครับ
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือพอรวมกลุ่มกันเองนะคะคนไทยก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะดื่มเหล้า นะคะแล้วก็ หลายกรณีก็จะทะเลาะกันเนื่องจาก
ครับ
มีสาเหตุมาจากสุรา
เมา สุรา
นะคะแล้วก็ มีกรณีที่ทำร้ายกันเอง
ครับ
นะคะส่วนใหญ่ที่คนต้องเรียนว่านักโทษไทยที่ถูกจำคุกอยู่เนี่ยโดยมากก็คือทำร้ายคนไทยด้วยกันเอง
ครับ
นะคะแล้วก็ สถานทูตบางที ก็เห็นใจทั้งผู้ที่เสียหายนะคะแล้วก็คนที่ก่อเหตุนอกจากนี้ก็มีเรื่องคือคนไทยจะพอไปทำงานในต่างประเทศก็จะมุ่งหน้า เก็บเงินนะคะแล้วก็ ทำงานหนัก ไม
อืม่
ระวังรักษาสุขภาพไม่ได้ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย พักผ่อนไม่เพียงพอก็จะนายจ้างจะชมว่าคนงานไทยขยันแต่ก็จะส่งผล
แต่ว่าไม่ค่อยดูแลตัวเอง
เราก็ไม่ดูแลสุขภาพนะคะ
ครับ
จะมีกรณีที่คนงานเสียชีวิตในขณะอายุน้อยๆคือถ้าเป็น ในอดีตเราจะเรียกว่าไหลตายอะค่ะคือหลับไปแล้วก็ไม่ฟื้นนะคะ
ครับ ครับ
สถานทูตจะเจอ เหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะ
เพราะพักผ่อนไม่พอด้วย
ใช่ค่ะก็เท่าที่ทราบก็เพราะ ร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอขาดสารอาหารบางอย่างโดยเฉพาะโพแทสเซียมนะคะ
ครับ
ก็จะมีโครงการรณรงค์ให้มีแพทย์ออกมา เราก็ประสานกับหน่วยงานท้องถิ่นมีการตรวจสุขภาพแรงงานเป็นประจำทุกเดือน
แล้วที่คนงานระยะหลังที่ไปเนี่ยหลังจากเคยเป็นข่าวใหญ่โตเรื่องการหลอกคนงานไทยไปทำงานที่เกาหลีเนี่ยปัจจุบันสถานการณ์เหล่านั้นหมดไปยังฮะ
ค่ะ ก็ คลี่คลายไป
ลักษณะ
มากนะคะเพราะว่าในปัจจุบันคือในอดีตเนี่ยเป็นการจัดส่งแรงงานโดยผ่านบริษัทจัดหางาน
ครับ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นการจัดส่งแรงงานโดยความตกลงระหว่างรัฐบาลนะคะก็จะมีกระบวนการสอบคัดเลือกซึ่งกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเป็นผู้รับผิดชอบนะคะแต่ก็ได้พบปัญหาใหม่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
คือโดยระบบจัดหางานโดยรัฐเนี่ยมีการ ข้อกำหนดนะคะว่าแรงงานที่เข้าไปทำงานเนี่ยอายุการทำงานคือ4ปี10เดือน
ครับ
นะคะพอเมื่อครบกำหนดสัญญาจ้างก็จะต้องเดินทางกลับ แล้วก็สามารถเดินทางไปใหม่ได้แต่ในอดีตก็ต้องสอบต้องมาพักอยู่ที่เมืองไทย6เดือนก่อนที่จะเดินทางกลับไปแต่ว่า
ครับ
เราก็พบว่าคนงานส่วนใหญ่คือปัญหาแรงงานปัจจุบันเนี่ยเลยเป็นปัญหาของแรงงานที่เคยเข้าไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่เมื่อจะครบสัญญาจ้างไม่เดินทางกลับก็คือแรงงานที่เคยถูกต้องตามกฎหมายกลายเป็นแรงงานผิดกฎหมายไป
ครับเพราะไม่อยากกลับ
เพราะไม่อยากกลับ วิธีที่เราทำก็คือไทยกับประเทศผู้ส่งออกแรงงานอื่นๆนะคะโดยเฉพาะฟิลิปปินส์ก็ร่วมกันผลักดัน เพื่อผ่อนปรนมาตรการในการ รับคนกลับเข้าไปทำงานส่งกลับเข้าไปทำงานใหม่นะคะคือ เช่นไม่ต้องสอบภาษาสำหรับคนที่เคยทำงานอยู่แล้วไม่ต้องไปสอบภาษาใหม่ หรือระยะเวลาการพักงานจาก6เดือนก็ร่นมาเหลือ3เดือนเพื่ออำนวยความสะดวกให้คนเดินทางกลับไปได้ง่ายขึ้นคนจะได้ ตัดสินใจกลับมาอย่างถูกต้องแล้ว กลับไปตามกฎหมายนะคะดีกว่าที่จะลักลอบกลายเป็นแรงงานผิดกฎหมายค่ะ
ครับฟังแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับสำหรับปัญหาแรงงานไทยใน เกาหลีใต้ ซึ่งถือว่าอยู่ในเรียกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณอุศนาปีลานนท์นะครับอัครราชทูตที่ปรึกษาประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับท่านผู้ชมครับเริ่มคุณอ้นก่อนครับ
ปฏิทินแรกนะครับเริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับดร.ชัยยงสัจจิพานนท์อดีตเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีซีนะครับได้เข้าเยี่ยมอำลาพลเรือเอกแอดมิรัลเจมส์สตรีฟฟิดิสนะครับอดีตผู้บัญชาการนาโต้ซึ่งปัจจุบันเป็นคณบดีคณะกฎหมายและการทูตที่เฟลเชอร์ เมืองมิดฟอร์ดนะครับเมืองรัฐแมสซาชูเซตส์ในโอกาสครบรอบวาระและอำลากลับประเทศไทยครับผม
ครับ ประเทศที่2นะครับไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็ยังอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับก็ยังมีการประชาสัมพันธ์ให้สำหรับงานกฐินพระราชทานนะครับและงานประเพณีลอยกระทงและการประกวดเทพีนพมาศครับ
ครับผม
ของชาวไทยในชิคาโกและใกล้เคียงครับที่วัดธรรมาราม นครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์นะครับในวันที่22ขอโทษในวันที่2และ3 พฤศจิกายนนี้นะครับ
ครับ ครับ
อย่าลืมไปร่วมงานกัน
ก็เรียกได้ว่าวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยแผ่กระจายไปทั่วโลกเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มีข่าวสารสาระน่ารู้อยากจะให้ทางรายการนำเสนอนะครับส่งมาได้ที่
ครับ
thaioverseas1@gmail.com ครับ
เพราะวันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์ว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปี และรับชมได้ทางช่อง Bangkok TV ในเครือเจริญเคเบิลทีวีนะครับรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยครับผม
ครับผมขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย